ก็อย่าลืมผู้คุมลงนามด้วยนะจ๊ะผู้ยากก็ลงนามนะครับ นี่แบบผู้จำลองนะครับผมให้ ผู้เข้าอบรมทุกท่านนั้นได้เขียนกันเองนะฮะ เขียนกันแต่ละคนเลยแล้วก็ให้เลือกคัดของใครสักคนหนึ่งมาใช้นะฮะ ระบายอากาศวัดแก๊สแล้วก็ปิดแหล่งพลังเรียบร้อยแล้วนะครับรอดที่เอา
สรุปมีผู้ทำงานอยู่สองท่าน คุณพงศ์ ครับผมกับคุณบุญมีครับ
โอ้ยส่งคุณมีลงไปทำงานเนี่ยนะ เกิดบุญมีหมดสติเป็นลมมากคุณจะช่วยกันยังไง หนักขนาดนี้ แล้วแต่นะไม่รู้นะเขาไม่รู้นะ ดูตัวบุญมีดิครับพี่บุญมีโอ้โหหนักเท่าไหร่พี่ น้ำหนักเท่าไหร่
97
97งามไส้แล้วงานนี้
เดี๋ยวที่โคมก็ได้
แล้วดูคนดึงเขาตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยนะ อัลฮัมดุลิลละห์มาชาอัลลอฮ์ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Natural Energy Tech นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์